สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาทำคลิปคือ เก้าโมงสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าทั้ง เจ็ด วันควรซื้อเลขอะไรกันดีนะคะ อ่ะ เมื่อเช้าไปทำบุญใส่บาตรปล่อยปลามาแล้ว เอาบุญมาฝากทุกคน ใครที่ฝากแก้วทำบุญอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วย จะได้เฮง จะได้ปัง จะได้รวยไปด้วยกันนะคะ อ่ะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนที่มีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับลูก วันนี้ลูกจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ลูกจะให้ความเฮงให้ความปังให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับตัวคุณค่ะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีลูกนะคะ ย้ำว่าใครที่ไม่มีลูกให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ แต่ในกรณีที่ลูกก็เสีย เออ ลูกก็ไม่มีคุณแม่เสียไปแล้ว ให้ซื้ออายุท่านที่เสีย หรือปีพศท่านที่เสียก็ได้นะคะ ส่วนคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขรายได้ ต่อเดือนก็ได้หรือต่อวันก็ได้ คุณมีรายได้เท่าไหร่คุณซื้ออันนั้นได้เลยนะคะ ลองดูวันนี้จะได้เฮงโดยเฉพาะหวยหุ้น ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารให้ซื้อเลขการทำงาน วันเริ่มต้นการทำงาน รหัสพนักงานที่ตั้งออฟฟิศซื้อได้เลยนะคะ ซื้อดูเลขที่เกี่ยวกับการทำงานทั้งหมดจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ในหวยหุ้นวันนี้ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกับวันพฤหัสสองวันนี้พุธกับพฤหัสสองวันเลยนะคะ พุธกับพฤหัสแก้วแนะนำให้ซื้อเลขภาระหนี้สิน แต่ถ้าคุณไม่มีภาระหนี้สินคุณเกิดรวยนะ เกิดรวยไม่เคยมีหนี้ไม่มีสินเลย ให้ซื้อเลขรายจ่ายค่าใช้จ่ายก็ได้ค่ะ ลองซื้อดูนะคะ นี่สำหรับคนวันพุธและวันพฤหัส เอาหนี้สินในกรณีว่าหนี้สินเนี่ยบางทีอาจจะเป็นหนี้บ้านหนี้รถ แต่ถ้าในกรณีที่คุณแบบผ่อนบ้านผ่อนรถหมดแล้วไม่มีภาระหรือซื้อสดอะไรเงี้ยก็เป็นเลขค่าใช้จ่ายแทนได้นะคะ ส่วนวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเงินในกระเป๋า มีเงินกี่บาทลองนับดู แล้วสมมุติว่ามีอยู่ สามร้อยสี่สิบ ก็ซื้อ สามสี่ศูนย์ แต่ถ้ามันเป็นเลขสี่ตัว อย่างเช่นมี สี่พันสามร้อยสิบห้า สมมติก็เล่นสองตัวหน้าหรือสองตัวหลังก็ได้นะคะ คนวันศุกร์นะ ได้ไพ่ใบนี้ไพ่ที่รวยที่สุดในสำหรับวันนี้คุณลองจิตใจแจ่มใสอย่าอารมณ์เสียอย่างหงุดหงิดคุณจะได้รับโชคได้ลาภส่วนวันเสาร์ได้ไพ่ใบนี้แนะนำนะคะ ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของคุณนะจะซื้อสองตัวหน้าสองตัวท้ายหรือซื้อผลรวมก็ได้ ซื้อเลขอุปกรณ์เลขเครื่องมือสื่อสารจะได้โชคได้ลาภได้ความมั่งคั่งร่ำรวยจะได้ความเฮงปังปุริเย่ไปในวันนี้ แล้วก็ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ คุณจะได้โชคได้ลาภอย่างต่อเนื่อง ที่สำคัญต้องมีจิตใจที่ดีมองโลกให้บวกแล้วทุกอย่างจะแฮปปี้นะคะ ส่วนเลขนำโชคในวันนี้ เลขนำโชคในวันนี้คือเลขหกค่ะ วันนี้เลขหกคือเลขนำโชคของคุณ แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดี ถ้าใครจะติดหวยหุ้นก็ลองติดเลขหกไว้นะ บ๊ายบายค่ะ